สามเดือนหรือไม่อย่างไรค่ะ แล้วก็ในเส้นผมเองเนี่ยข้อดีของเขาก็คือ
ทำอะไรลูก
เก็บได้ง่ายเส้นผมที่จะเก็บได้ง่ายกว่าปัสสาวะแล้วก็ความคงทนของยาในเส้นผมก็จะอยู่ตลอดความยาวของเส้นผมแล้วก็เมื่อเก็บเส้นผมมาแล้วเนี่ย
ทำอะไรหนู
ก็จะง่ายค่ะ
เอาไปเลย
พูดไม่หยุดเลยเฮ้ยพูดไม่หยุดเลยเฮ้ย
การตรวจหา
เอาไปเลย
เส้นผมคือยังไม่สามารถ
จะกลับบ้านเหรอ
สนามและรู้ผลได้
กลับบ้านเก็บของกลับบ้านแล้ว
ครับ อ่ะช่วยเก็บหลบเอาหยิบของ
อ่ะเก็บของแล้ว
หลังจากที่เรา
เอาใส่กระเป๋าไว้
เราก็
เอาใส่กระเป๋าไว้
เอายาตัวยาที่
เอาเสื้อใส่กระเป๋า เออ เก่งมาก
ในเส้นผมที่สกัดได้เนี่ยนำมาละลายในตัวทำลายที่เหมาะสมแล้วก็ฉีดเข้าเครื่อง
กลับบ้านยัง กลับบ้านยัง
แอล ซี เอ็มเอส เอ็ม เอส เครื่องนี้ค่ะ
ไหนใครจะกลับบ้านยกมือขึ้น
เครื่องแล้วเนี่ยผล
ใครกลับบ้านยกมือขึ้น
บ่งบอก
เย้
ยาและสารเสพติดได้ว่า เราพบสารยาหรือสารเสพติดชนิดใดในเส้นผม
ไป น้ำร้อนนี่เททิ้งเลยป่ะ
เออ
ฮะ อ่ะเราหลบกินไปเททิ้งเดี๋ยวใส่น้ำเย็นล้างก็ถึงมันเย็นนะ
ดูบ่นดูบ่น โอ้
แล้วลูกหลบ